มาจ้า ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะคะ อันนี้คือ อี พี ที่แล้วเราทำเนาะ สังเกตดูนะเพื่อนๆ สี่มุมนะคะ นี่ นี่ แล้วก็นี่ มุมไม่เหมือนกันนะ เออ ตอนนี้ก็คือจะจบ จะจบของรอบนี้นะคะ เราก็จะ อ่า สองโซ่นะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง แล้วเราก็สอดเข้าไปที่ อันนี้นะคะ จุดกึ่งกลางตรงนี้นะ พันเข็ม นี่ น้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะเหมือนจุดอื่นๆ เห็นไหมคะ มันจะเนียนนะ มันจะไม่มีรอยต่อเนาะ เสร็จแล้วก็โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบนี้เราจะมาต่อ ต่อดอกแล้วนะ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ดูนะ อันนี้ดูนะ ก็คือเรานับนะคะ อันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ที่เราไม่ได้รวบใช่ไหม คือเราพยายามแบบให้จับกึ่งกลางนะคะ นี่นะ อืม อย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นี่ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตรงนี้ก็ทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง นะคะ ตรงนี้ อ่า เป็นห้าโซ่ เออ มันห้าโซ่ไม่ได้ มันต้องสองโซ่นะคะ เพราะว่าเราจะต่อดอกแล้วนะ มา อันนี้คือดอกที่เราจะต่อเนาะ ที่เราถักเสร็จแล้ว นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวกัน ขยับขึ้นมานิดนึง เพื่อให้ชัดๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ โซ่สองแล้วเราก็แหย่ตรงนี้เข้าไปแล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะ แล้วเราก็โซ่สอง หนึ่ง สอง อ่า เชื่อมมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พันเข็ม แล้วก็หลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็โซ่สองอีกนะ หนึ่ง สอง นะคะ อืม แล้วก็มาคล้องกับหลักนี้นะนี่ ตรงนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็หนึ่ง สอง ก็มาคล้องกับหลักนี้ตรงนี้ อ่า หน้าตาน้อง น้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ แล้วก็โซ่สองก็มาคล้องกับ ตรงนี้อีก นี่นะ โซ่สอง ก็มาคล้องกับตรงนี้นะคะ นี่ หนึ่งสอง ฝั่งนี้ หนึ่งสอง ฝั่งนี้นะคะ หนึ่งสอง มาฝั่งนี้ นะ หนึ่งสองมาฝั่งนี้นะคะ หนึ่งสอง มาฝั่งนี้ หนึ่ง สอง ตรงนี้ หนึ่ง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 สอง ตรงนี้ ตรงมุมนะคะ หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสองสองโซ่ก็ มาตรงมุมนี้เหมือนกันนะคะ นี่ หนึ่งสอง หนึ่ง สองนี่นะคะ อ่าก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็คือต่อแล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมอีก อี พี หน้านะคะ